เราอยู่กับสายยุโรปอย่าง Benz ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นะครับ C Coupe คันนี้เลือกใช้เป็นล้อ Niche Gamma ขนาดขอบ สิบเก้า วันนี้เนี่ยลูกค้ามาติดตั้งโช้คสับเกลียวนะครับ เป็นโช้ค H-Drive Euro Spec สวัสดีครับเพื่อนอยู่กับดีมเลสเปกนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาส่งงานอีกหนึ่งคันนะครับเราอยู่กับสายยุโรปอย่าง Benz ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นะครับ C Coupe สองห้า จี ทู ขนาดยางเนี่ยยางหลัง สองเจ็ดห้า สามสิบ สิบเก้า นะครับส่วนยางหน้า สองสี่ห้า สามห้า สิบเก้า นะครับรัดออกมามิติสวยลงตัวไม่บางจนเกินไปนะครับลงตัวมากๆส่วนวันนี้เนี่ยลูกค้ามาติดตั้งโช้คสับเกลียวนะครับเป็นโช้ค H-Drive Euro Spec เป็นโช้คสับเกลียวถือว่าได้รับความนิยมมากๆในชั่วโมงนี้นะครับเป็นแบรนด์คุณภาพจากไต้หวันแบรนด์ H-Drive โช้คปรับนุ่มแข็ง สามสิบสอง ระดับตัวนี้ เรียกได้ว่า feeling ดีมากๆในงบประมาณที่ใครก็เอื้อมถึงนะครับ ผมจะพามาดูทรงกันนะครับเดี๋ยวให้แพนกล้องนะครับดูทรงของรถกันนะครับเลือกโหลดเนี่ยประมาณสักหน้าหนึ่งนิ้วนะครับหลัง ยี่สิบ มิลนะครับทรงออกมาสวยลงตัวใช้งานในประจำวันได้ตามปกติ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า คันนี้เนี่ยนะฮะ C Coupe นะครับเป็นตัวโฉมแรกคันนี้เนี่ยมีการตกแต่งเพิ่มเติมด้วยชุดลิ้นหน้าคาร์บอนอ่าสวยงามลงตัวนะครับทรงบาบัต ส่วนด้านข้างนะครับก็จะมีเติมของเล่นแล้วก็ครอบกระจกนะฮะตรงนี้นะฮะติดเพิ่มก็คือเป็นตัวสติ๊กเกอร์นะฮะ Bi-Turbo โฟเมติกนะครับแล้วก็มีคลิป ด้านนี้เพื่อให้ความโหดแล้วก็ลงตัวมากขึ้นนะครับใครที่สนใจชุดแต่ง Mercedes-Benz นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า หรือจะเป็นรุ่นอื่นยังไงก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับส่วนด้านบั้นท้ายเดี๋ยวพาไปดูบั้นท้ายด้วยนะฮะแน่นอนนะครับตัวนี้เป็นช่องครอบปิดด้านหลังนะครับดูให้มีมิติความโหดมากขึ้นคล้ายๆตัว ซี หกสาม เอส ส่วน diffuser หลังเนี่ยคันนี้ก็เลือกเปลี่ยนเป็น diffuser หลังของ ซี หกสาม เอส เช่นเดียวกันนะครับพร้อมชุดปลายท่อ AMG นะครับหล่อลงตัวจริงๆนะครับบอกเลยว่า ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ออกมาเนี่ยขับเดิมๆไม่ได้นะครับ C Coupe ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วรถคุณจะดูหล่อเหลาขึ้นเยอะมากๆบอกเลยนะครับแล้วตัวนี้นะครับลูกค้าเปลี่ยนเป็นชุดวิงหลังเป็น ducktail แบบทรงเรียบๆนะครับดูไม่รกไม่เลอะนะครับได้มีมิติสวยงามโอเคคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Mercedes-Benz C Coupe ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า โอเคชื่นชอบคลิปนี้เหมือนเดิมเพื่อนกดไลค์กดแชร์ให้ผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีสาระดีๆสำหรับคนแต่งรถนะครับคลิปหน้าจะพาไปส่งงานอะไรกันอีกจะพาไปดูรถคันไหนกันอีกก็กดติดตามไว้นะครับแน่นอนรถทุกรุ่นเราสามารถตกแต่งให้เพื่อนๆดูมีสไตล์ที่ลงตัวไม่เลอะไม่รกจนเกินไปหล่อลงตัวเลือก Racespec ได้เลยนะครับคิดแต่งรถคิดถึง Racespec ครับ